เอฟเฟกต์ <laughs> ไม่เอาสิ เอฟเฟกต์แบบนี้นะคะ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเกินนะคะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผู้อ่าน ปรับก่อนนะคะ อะไรหรอ โอเคมาแล้ว เอาธรรมชาติดีกว่า ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเกินนะคะ ขออนุญาตนะคะ ผมมันเปียกนะคะ ก็เลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ เป่าผมนะคะ ช่วงในในเวลาที่เราเป่าผม เวลาว่างนะคะ เพิ่งกลับจาก การงานภารกิจ นะคะ แล้วก็เป็นเวลาของเราส่วนตัวก็ แบ่งสรรปันเวลามาพูดคุยนะคะ ถ้าใครชอบเสียงผู้อ่านนะคะ อยากฟังก่อนนอน หรือ ถ้าผู้อ่าน แบ่งเวลามาได้ ก็จะแวะมาอ่านหนังสือให้ฟังกันนะคะ พรุ่งนี้เช้าก่อนจะไปทำงาน ถ้าแวะมาได้ก็จะ แวะมาอ่านหนังสือให้ฟังกันนะคะ <laughs> ขอขยายอาณาจักรก่อน ถ้าใครนะคะรู้สึก ทำงานมาเหนื่อยๆหรือ ร้อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำแดง เย็นๆนะคะ ชื่นใจดีจริงๆเลยนะคะ อืม ทำให้กระชุ่มกระชวย สดชื่นนะคะ หรือถ้าใครควบคุมน้ำหนักอยู่ก็ ใส่ น้ำเย็นๆ อุทัยทิพย์ก็ได้นะคะ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ หยอกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวทะเลาะกับพัดลมอีก <laughs> ใช้กระเป๋าผมแล้วเราเรายังจะไปติเขาอีกนะคะ <laughs> อันนะคะ พยายามจะมาอ่าน หนังสือเล่มนี้นะคะ บทความดีๆนะคะ ให้จบเล่มทีละบททีละบทนะคะ ไม่ไม่ ไม่ให้เครดิตผู้เขียนนะคะ เพราะว่าสงวนสิทธิ์ไว้นะคะ เรารู้คนเดียวพอ <laughs> รอยขีดบนผืนทรายนะคะ เลื่อนตัวเองขึ้นแต่อย่าลดคนอื่นลง สอนใจตนเองอย่ามองคนอื่นว่าด้อยกว่าตน เพราะบางคนก็มองเราด้วยสายตาเช่นเดียวกัน เราต่างก็รู้ว่าอดีตคือสิ่งที่เรารู้แล้ว อนาคตคือสิ่งที่เรายังไม่รู้ ปัจจุบันคือนาทีที่ยังหายใจ แต่ทุกๆนาทีที่หายใจล้วนแต่ไม่มีอะไรแน่นอน อาจารย์ปรีชานามไพที่สอนเคยกล่าวว่าหากเรามีความสุขแล้ว รู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่น ความสุขนั้นก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า เช่นเดียวกัน หากเขามีความทุกข์ใจ แล้วเรารู้จักแบ่งเบาทุกข์ของเขา ด้วยการนั่งฟังอย่างเข้าใจจริงใจ ความทุกข์นั้นก็จะจางคลายลงหลายเท่าเหมือนกัน และอาจารย์ก็เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง จำได้จนทุกวันนี้นิทานมีอยู่ว่า อาจารย์สอนยูโดชาวญี่ปุ่น อายุปูนปัจฉิมวัยคนหนึ่ง ชวนลูกศิษย์หนุ่มชาวอเมริกัน เดินทอดน่องไปตามชายหาดยามเย็น ช่วงหนึ่งของการสนทนา อาจารย์ใช้ไม้เท้าขีดเส้นสองเส้นคู่ขนานลงไปบนผืนทรายขาวละเอียด เส้นหนึ่งยาวประมาณห้าฟุต อีกเส้นหนึ่งยาวประมาณสามฟุต เธอลองทำให้เส้นที่ยาวสามฟุต ยาวกว่าเส้นที่ยาวกว่าห้าฟุตให้อาจารย์ดูหน่อยสิ เสียงอาจารย์บอกเป็นเชิงท้าทายอยู่ในที ลูกศิษย์อเมริกันหยุดคิดพินิจเส้นทั้งสองอยู่ครู่หนึ่ง ก็เผยยิ้มที่ริมฝีปากเหมือนค้นพบคำตอบ เธอบรรจงใช้เท้าข้างหนึ่งค่อยๆลบรอยเส้นตรงที่ยาวประมาณห้าฟุตนั้นให้สั้นลงจนเหลือนิดเดียว โดยวิธีนี้เส้นที่ยาวราวสามฟุตจึงโดดเด่นขึ้นมาแทน ลบเสร็จเธอเงยหน้าสบตาอาจารย์พลางขอความเห็น เช่นนี้ใช้ได้หรือยัง ผู้เป็นอาจารย์ใช้ไม้เท้าเคาะหัวเธอเบาๆหนึ่งทีก่อนแล้วบอกว่าใช้วิธีนี้ชีวิตเธอก็มีแต่จะล้มเหลวรู้ไหม คนที่คิดจะยกตัวเองให้สูงขึ้นโดยการทำร้ายคู่แข่งนั้นไม่สู้ฉลาดเลยทางที่ดีจงยกตัวเองขึ้น แต่อย่าลดคนอื่นลง ว่าแล้วอาจารย์ก็ขีดเส้นทั้งสองใหม่ แล้วสาธิตให้ดูโดยการปล่อยเส้นที่ยาวห้าฟุตไว้อย่างเดิม แต่ขีดเส้นที่ยาวสามฟุตให้ยาวขึ้นเป็นสิบฟุต ฝ่ายลูกศิษย์ยังคงกังขาคู่แข่งของเธอไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูของเธอและเขาคือคนสำคัญที่จะทำให้เธอได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม เธอลองคิดดูหากไร้เสียซึ่งคู่แข่งเธอจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวเองมีศักยภาพในการทำงานขนาดไหน ไม่มีอัปลักษณ์ เธอจะรู้จักความสวยงามได้อย่างไร คู่แข่งของเรายิ่งเก่ง ยิ่งฉลาดล้ำก็จะทำให้เรารู้จักขยับตัวเองขึ้นไปให้สูงส่งยิ่งขึ้น นักสู้ที่ดีนั้นเขายืนหยัดอยู่ในสังเวียนได้เพราะมีคู่ต่อสู้ที่เข้มแข็ง คู่ต่อสู้ที่อ่อนแออาจทำให้เราเป็นผู้ชนะ แต่ชัยชนะนั้นมักไม่ยืนยง คนที่พยายามจะเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยการฆ่าน้องฟ้องนายและขายเพื่อน คนที่พยายาม คนที่พยายามจะเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยการฆ่าน้อง ฟ้องนายขายเพื่อน ถึงแม้จะทำสำเร็จแต่นั่นก็เป็นความสำเร็จที่ปราศจาก เกียรติคุณไม่อาจเอ่ยอ้างได้อย่างเต็มภาคภูมิ การเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยวิธีที่ไม่ชอบธรรมกับการเลื่อนตัวเองขึ้นไปโดยปล่อยให้คนอื่นได้ก้าวไปตามวิถีของเขาอย่างเสรีนั้นมีผลลัพธ์ต่างกันเพียงไร การเลื่อนตัวเองขึ้นพร้อมกับลดคนอื่นลงเธออาจจะชนะแต่ก็มีศัตรูเป็นของแถม การเลื่อนตัวเองขึ้น แต่ไม่ลดคนอื่นลงเธออาจเป็นผู้ชนะพร้อมกับมีเพื่อนแท้เพิ่มขึ้นมากมายแล้วคุณคิดว่าวิธีไหนจะดีกว่ากันความสำเร็จไม่ได้วัดที่เล็กหรือใหญ่แต่วัดที่ใครทำได้จริง ขอบคุณ เครดิต ผู้เขียนเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว เช้า จะแวะมาส่งเสียงให้ฟังใหม่นะคะ ถ้าใครชอบ ก็ตามฟังกันนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ก่อนนอนนะคะ ฝันดี เอาไว้บอกสำหรับ คนสำคัญนะคะ <laughs> ราตรีสวัสดิ์บอกได้กับทุกๆคนนะคะ ฝากไว้ให้คิด